สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Loter Gamer TV นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV Mobile Moba Mobile นะครับผม โอเค เป็นเกมจากค่ายกาลิน่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดปกติครับผม โหมดปกตินี่คือว่า โหมด battle นะครับ ผมจะเล่นโหมด solo battle นะครับ เหมือนลุยคนเดียวเลยครับ เล่นคนเดียว ขอให้เจอตัวไม่เทพนะ ผมก็ได้เล่นมา เยอะแล้วนะครับ เลเวล 8 แล้วตอนนี้
My spear shall deliver justice.
ผมขอใช้เป็นตัวนี้ นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุด มาง่ายง่ายตัวนี้ เดี๋ยวผมโชว์คนเดียวเลย เร็วดี โอเค
Welcome to the arena.
To victory.
เดินช้าหน่อยนะครับ ตอนแรกๆ
The enemies will arrive in 3 seconds.
นี่ยั่วยุยั่วยุ ไม่เลี้ยวเนี่ย ไม่เลี้ยว ไม่เลี้ยวนี่
Victory is for the bold.
ไม่เลี้ยวนี่ ไม่เลี้ยว ไม่เลี้ยว เราจะเข้าไปครับผม
First blood!
First blood เป็นการเข้าที่โหดมาก
Let's fight for a better future.
อ๋อ ต้องชิดมุมครับ ชิดมุมครับวันนี้ นี่ไม่โดนได้เมจ คิวเข้าไป แทง อย่ามายุ่ง แถวนี้ดิ
Rally to me.
เก็บเลือดแถวข้างทางด้วย เลือดข้างทาง เข้ามา โจมตี ยั่วยุ
You call yourself a warrior?
ฮ่าฮ่าฮ่าแม่เร็ว อือหือ อืม อืม เฮ้ย เกือบตาย เกือบตาย โอ้ เกือบตาย โอ้โหย
Victory is for the bold.
โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ครับ นี่ นี่ นี
You have defeated an enemy.
่ เอาเข้าไป
Let's fight for a better future.
รีบ อุ้ยลบ ลบทัน มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ
To victory.
มาอีกแล้วงั้นเหรอ ต้องโดนหน่อย เฮ้ย อย่าข้างทางเดินข้างทางวบ อันติขึ้น นี่ ฟาดเข้าให้ ฟาดเข้าให้ ฟาดเข้า ฟาดเข้าให้ ฟาดเข้าให้
Righteous will prevail.
ออโตเมต เข้าไป เข้าไป ซื้อก่อนนะ ซื้อของมาให้หมด เยี่ยมครับผม
Your team has destroyed a tower.
คราวนี้แหละเล่นชิวๆ
Victory is for the bold.
โอ้ย โอ้ย เหมือนพี่เขาน่าจะโหดน่าดู นี่ ฟาดเขาให้ อันตีให้หมด เอาอันตีเอามาให้หมด
Let's fight for a better future.
ยัดไปเลยนะ ถ้าอยู่ใกล้มันนะ แต่นี่อยู่ไม่ใกล้ต้องทิ้งห่างนะครับ เดี๋ยวก่อน โอเค อันติผมพร้อมหมดแล้วนะครับ ติพร้อมหมดแล้วจะพลาดงั้นเหรอ เวลอัพครับผม นี่ตีที เงินพุ่งครับผม
Rally to me.
อันนี้ให้บอทตีเลยครับ ให้มันโง่ไปตีบอทเองนะครับ แล้วเราก็ไล่ฆ่าพวกมัน อันติ เอาอันติขึ้นมา
Victory is for the bold.
ไล่เบะ โอ้โห คิวได้5ตัว ปราบเขาให้ครับผม ตอนนี้คือเลือดน่าจะเยอะน่าดูนะ คิวมอนมันนะ เยี่ยม
Let's fight for a better future.
แล้วทีนี้ก็รอ ย่า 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 ย่า
Didn't see that.
Dominating เพิ่มเลือดเรื่อยๆครับผม
To victory.
เพิ่มเลือด ปราบเขาให้เลือดเต็มครับผม เยี่ยม นี่ คิวหน่อย ให้มันคิวเอง ให้มันปั๊มเวลหน่อย
Only the righteous will prevail.
เราเดินรอบนี้ดีกว่า โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ คิวมากเลย ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเข้าใจไหม ฮะ
Rally to me.
ฮะ ไม่รู้สึก เพิ่มเลือด เดี๋ยวให้มันออกมายัง
Let's fight for a better future.
มันออกมาแล้ว ฟาดอันติเข้าให้ เฟลเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เหมือนพวกแก โอ้ยโยนแม่นดิเนี่ย แต่เราเทพกว่าเว้ย
Legendary!
โจมตีให้มันจบๆไป ด้วยความรวดเร็ว เย้
Win!
ไม่วินก็บ้าแล้ว โคตรง่ายเลยเล่นอะไรเนี่ย ยืนยัน ดูดิ มันออกของแต่ของกากของเราออกของเทพๆครับผม เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันออนวันเหมือนกันครับ ยืนยันครับผม เหมือนน่าจะเจอผู้หญิงนะครับ แต่ผู้เล่นของผู้ชายแน่นอน โอเค ใช้ ผมจะลองใช้เป็นตัวธนู
I am the sun god.
โอ้ย กลับไปแล้วไม่ล่ะ นี่มัน นักยิงธนูหรือว่ายากุซ่าวะเนี่ย ทุย ครั้งนี้ผมจะไม่เล่นเหมือนเมื่อกี้แล้วนะ เมื่อกี้คือว่าผมใช้ตัวเทพนะ แต่ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเทพไหม เหมือนน่าจะเจอคนเทพนะ น่าจะไม่ไหวนะครับ เขาใช้ ทาราของเราใช้โยนนะครับ ผมน่าจะไม่ไหว โอเคนะครับ โหเสียวแพ้มากเลย มันใช้ตัวเทพ มันน่าจะไม่กาก
Welcome to the arena.
ความเร็วดีกว่า
My arrow shall illuminate this dark world.
เอาเน็ตไม่ดีเฉยเลย
The enemies will arrive in 3 seconds.
ว่าแล้วมัน ว่าแล้ว ผมว่าผมแพ้แน่ เน็ตกาก นั่นไง ว่าละ แม่เอ้ย เน็ตกาก นั่นไง นั่นไง หมุนเลย
By the sun!
นี่ครับ skill ปาบให้ ว่าผมตายแล้ว
Who can withstand?
หนีดิ มันไม่หนีครับผม เน็ตผมแย่แพ้แน่เลย
Full speed ahead.
เฮ้ย เดินเข้าไปทำไม โอ้ย
The sun's power is limitless.
หัวร้อนเพราะเน็ตแย่นี่นะ
You have been defeated.
เน็ตกลางนี่วะโอ้ย
By the sun!
เน็ตแย่ มันทำอะไรกันวะเนี่ย ไม่ผมทำอะไรไม่ได้เลย ทุกคน
Who can withstand the arrows of Apollo?
ใจเย็น ผมทำอะไรไม่ได้ ผมทำอะไรไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ เน็ตแย่
Your tower has been destroyed.
เราเสียป้อม
Enemy ultimate.
The sun shall rise again.
เน็ตแย่
ฮัลโหลยุ่งเปล่า ไม่พี่สนใจ
ใครพูดโทรศัพท์วันนี้
My arrow shall illuminate this dark world.
เน็ตมันแย่ ไม่มัน โอ้ยร้องจริงว่ะ
พี่สั่ง2,000
อะไรวะเนี่ยเดินอะไรไม่ได้เลย
The
มีทางเดียวคือแพ้
Limitless!
โอ้ย ตาย อะไรวะ
The sun shall rise again.
อะไรวะ
ก็ใช่แต่ถ้าหนูเอากำไร
ชิบหายเน็ตหลุด ขอเวลาแป๊บนึงนะ
คงไม่
โอเคนะครับเข้าเน็ตได้แล้วครับเมื่อกี้เน็ตหายเลยนะครับ อ้าว
Bloodbath.
อ้าวโอเคยังไงก็ต้องแพ้อยู่แล้ว
อะไรอะดูหนังพันอะไรอะพันอะไรดูหนังฟรีอะไรน่ะใช่ไหม
Lost.
เดือกเลย หยิบของดีกว่า เยี่ยม
มันมีสีอะไรอ่ะ
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับเกม ROV นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดแชร์และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่หรือคอมเมนต์อะไรหลายๆอย่างนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
พี่ว่าเออมันประหยัด